ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา ลุงไถนากลางทุ่งลำน้ำใส ควายเขากลิ่นหอมในสายลม เดินตามความควายจนเย็นตะวัน
สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ลุงปั่นพามาทำเมนูอร่อยๆเลยนะครับ เมนูนี้ลาบปลา ครับลาบปลานิลนะครับลาบปลานิลอร่อยๆหั่นเป็นบ้องเป็นบ้องแล้วนี่ปลาครัวล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับนี่ทุกคนนี่ครับ ส่วนเครื่องมันก็ผักสดๆสะอาดอร่อยๆนะครับ ทั้งยี่หร่าใบหัวเสือ สะระแหน่ ใบผักแพรว สดๆสะอาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีผักสลัด เครื่องมันก็จะมีนี่นะครับมะนาว พริกสดซอย ต้นหอมซอย หอมหัวแดงซอยนะครับใบใบสะระแหน่นะครับ นี่ใบมะกรูดซอยเรียบร้อยนะครับ ข้าวคั่วหรือว่ากระเบือครับภาษาโคราชกับกระเบือนะครับพริกป่นนะครับคั่วสดๆเมื่อเช้านี้เอง หอมๆอร่อยนะครับที่ แล้วก็ส่วน หัวปลากับ ในส่วนที่เราแล่ออกมานี่ครับลงมาต้มนะครับ มาต้มเอาไว้กินน้ำแล้วก็มีเนื้อติดด้วยนะครับ เนื้อติดตรงที่เราตอนที่เราแล่ปลามันก็จะมีเนื้อติดด้วยเนาะเพราะว่าเราเอาออกมาไม่หมด เราก็มาต้ม สดน้ำอร่อยอร่อยแก้เผ็ดกับ ตัว ลาบปลาเรานะครับ เห็ดฟางสดๆจากสวนลุงปั่นเองครับผมนี่แหละครับ เมนูของเราแบบง่ายๆบ้านๆทำง่ายๆกินได้อร่อยด้วยนะครับแซ่บๆวันนี้นะครับ ต้มปลาแล้วก็ลาบปลาปลานิลอร่อยๆนะครับฝาหม้อไว้ก่อนโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำการ รับเมนูลาบปลากันเลยครับทุกคนลุงปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและ ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปเลยนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิปดูเพลินๆสบายๆไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงฝนตกชุกนะครับก็เลยไม่ได้ค่อยได้เข้าสวนปลูกต้นไม้เพิ่มเติมสักเท่าไหร่นะครับพอปลูกไปมันก็ตายเพราะว่าเจอฝนกระแทกนะครับทุกคน ก็เลยมาทำคลิป เมนูอร่อยๆให้ทุกคน ได้รับชมกันด้วยนะครับถ้าใครอยากชิมก็ มาหาลุงได้เลย แซ่บๆอย่างนี้แหละครับ เมนูบ้านๆทำง่ายๆแต่อร่อยด้วยครับผมไปทำกันเลยครับลาบปลานิลอร่อยๆครับกินกับต้มปลาแซ่บๆนะครับก่อนอื่นเรามารวนเนื้อปลาให้สุกก่อนนะครับทุกคน รวนเนื้อปลาให้สุกก่อนนะครับ รวนแบบว่า ไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับ ลุงจะใส่น้ำแทน อืมแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ครับเดี๋ยวเรามารวนเนื้อปลาให้สุกก่อนเนาะ ก็ต้องพยายาม คนๆเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเนื้อปลามันจะแห้งติดกระทะนะครับ คนๆเอาไว้เรื่อยๆนะครับแต่จะไปคนแรงมากนะครับเดี๋ยวเนื้อปลาจะแตกเนาะ เดี๋ยวเนื้อปลามันจะแตกนะครับทุกคน ทำแหลกค่อยๆคนนะครับ แค่ไม่ให้เนื้อปลามันติดกระทะเฉยๆแค่นั้นเองนะครับ ค่อยๆนะครับ พอเนื้อปลามัน สุกหมาดสักหน่อยหนึ่งมันก็จะโอเคแล้วละครับ มันก็จะไม่ติดกระทะเราแล้ว ใส่น้ำลงไปสักหน่อยนะครับทุกคนตอนรวนเนื้อปลานะครับ เราจะลาบแบบไม่ได้เป็นปลา ลาบปลาทอดนะครับ นี่นะครับเมนูบ้านๆทำง่ายๆแต่อร่อยด้วยนะครับทุกคน ใคร อยากลองชิมก็ลองทำกินเองครับทำง่ายๆครับขั้นตอนง่ายๆเลยการปรุงรสก็รสชาติที่เราชอบรสชาติแบบไหนแล้วก็ปรุงรสชาติแบบนั้นนะครับ ง่ายๆทำกินง่ายๆวัตถุดิบก็หาเอาง่ายๆนะครับ เราไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรารวนเนื้อปลาให้สุกก่อนนะครับตอนนี้เรา รวนเนื้อปลาให้สุกก่อนนะครับ นี่ครับนี่ พลิกให้มัน สุกรอบๆด้านนะครับส่วนไหนมันไม่ถึงแล้วก็พลิกลงไปให้มันอยู่ไปโดน ไฟเนาะโดนความร้อน เนื้อปลาเริ่มจะสุกแล้วนะครับนี่ ออกสีขาวแล้วครับ นี่เนื้อปลาออกสีขาวแล้ว ให้สุกจริงๆนะมันงั้นมันจะมันจะคาวเนาะมันเป็นปลาน้ำจืดนะครับแต่มันจะคาว เราไม่กินดิบนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการกินดิบกินสุกนะครับทุกคน โอเค เสร็จแล้วเราก็ตอนนี้เราก็จะมาปรุงตรง นี้ก่อนเลย ใส่เกลือป่นนะครับ ใส่เกลือป่นลงไป ไม่อยากไปใส่เยอะเดี๋ยวมันสิเค็ม นี่ ผงอร่อยครับ ผงลำ อร่อย แล้วก็คนอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเนื้อปลาจะติดกระทะ นี่แหละ ผมคิดว่าเนี่ยจะสุกแล้วนะครับปลาสุกแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็เอาใบมะกรูดซอยนะครับ ที่เราซอยไว้นะครับโรยใส่เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมและกระดับคาวด้วยนะครับ นี่ เป็นไงครับ เนื้อปลาสุกแล้วนะลุงว่าเนื้อปลาสุกแล้วนะครับควรนี่ น่าจะโอเคแล้วละ ปิดแก๊ส เนื้อปลาสุกแล้วปิดแก๊สเลย กันเลยครับนี่แล้วก็มาตักใส่ ที่เราจะคนนะ เอาเนื้อปลา นี่ ขนาดยังไม่ได้ไปใส่เครื่องปรุงอะไรมากมายกลิ่นก็หอมแล้วนะครับ หอมจากใบมะกรูด น่ากินไหมครับนี่ยังไม่ได้ผสมเครื่องอย่างอื่นเลยนะครับ เครื่องลาบยังไม่ได้ใส่เลย เนื้อปลาก็ขาวน่ากินกลิ่นหอมมากนะครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้าเลยนะครับพริกป่น มะนาว เครื่องเคียงเราใส่เรียบร้อยนะครับต่อไปก็โอเคใส่จานได้แล้วครับ ใส่จานเลยจะได้กินข้าวอร่อยๆนะครับทุกคน พริกเราใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะเผ็ดนะครับให้สีสันสวยงามเฉยๆเนาะ ลาบปลา เมนูง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆนี่นะครับ อร่อยอร่อยนะครับ หอมนะครับ หอมจริงๆเลยครับ โอเค อืมแซ่บๆครับแซ่บๆปั่นชิมแล้วแซ่บครับแซ่บนี่ครับกับข้าวเช้าดีครับทุกคน ข้าวเหนียวครับกินกับข้าวเหนียวทุกคนข้าวเหนียว ถุงหนึ่งข้าวเหนียวเมื่อเช้านี้นะครับ ต้มปลา ลาบปลานี่ก็เป็นปลาร้าสับคั่วใส่ไข่นะครับผักสดผักต้มกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อยครับวันนี้ ฝากต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับ
ลุงปั่น
กินข้าวด้วยกันครับทุกคน
ลูกอีสานหลานย่าโม
สวัสดี มีความสุขกันทุกคนนะคร
สายเลือดเกัษตรในบ้านเฮา
บ